สวัสดีครับผม Nus Tachaya นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่อ่างห้วยค้อบ้านวังสัมพันธ์อำเภอบ้านโคกนะฮะ นัดกัน4 โมงเย็นฮะ ตอนนี้อีก10 นาทีทุ่ม <laughs> มืดแล้ว เดี๋ยวพานาคบิ๊กมายิงกุ้งซะหน่อย วันก่อนไปไหนนะไปเล่นน้ำห้วย ได้ปลาขอตัวใหญ่มาตัวนึงเลย เดี๋ยวอินเสิร์ตให้ดู
ได้ปลาไล่ได้กุ้งไล่ได้โอ้
เปิดก่อนเลย อาหารก่อน เอานักบิ๊ก
นั่นไง ร้อนท้องวุบวาบเลยครับ
ตอนนี้เรานักนาคกำลังจะลงน้ำกันแล้วนะฮะ
ตอนทำงาน ไล่
เจ้าโบนะ ดกก็
ดก
ไปพร้อม ลุย ส่งนาคเสร็จแล้วเราก็กึบซะหน่อย เครื่องดื่มแอลคาร์นิทีนชุมชนเข้าได้นะฮะ อันนี้ของที่น่าน เหล่านักนาคก็พากันลอยตุ้มป่องตุ้มป่องนู่น ไม่รู้เลยว่าจะได้มากน้อยแค่ไหน เดี๋ยวมาคอยดูกัน สถานการณ์เป็นไงบ้างครับเหล่านาค
ได้การ
รายการเหรอ
ไม่เท่าไหร่แต่ปลาหลาดเนี่ยเห็นเยอะอยู่โอ้
โอ้ปลากระทิงเยอะจังเหรอ
กระทิงเยอะอยู่
นาคบิ๊กมาใกล้ตาฝั่งแล้วฮะ นาคตีนี่เสกสีกำลังจะลงดำ นาคลินนันตวงศ์ปล่อยปลาไป2-3 ตัวเลยเมื่อกี้ <laughs> มาแล้วฮะ นาคบิ๊กผลงานชิ้นแรก
ไงครับ
พอใจพอดีใจบุญเลยไว้เปล่าเลย
เป็นไงเป็นไงเป็นไง ยีด ปลาบูโอ้โห ตัวโคตรใหญ่อ่ะ นี่มีจุงด้วย
จุงของใครนะพี่บิ๊ก
ปลาอะไรปลานิลเนี่ยนะใช่ไหม
ปลานิล
โอ้มีปลาหลาดด้วยปลากระทิง
ปล่อย ปลาลาดปล่อยกระทิงไปซ่องตัว พี่ได้กุ้ง
ไหนหัวหน้านันตวงศ์เนี่ย
ตัวเดียวนะก็ เนี่ยได้ปลากระทิงตัวหนึ่งตัวได้ทีหลังนะ
<laughs>
แต่ปล่อยไป3ตัวเขาตีตัวหนึ่งของพี่สอง้
โอ ยังไม่ถึงคาด
รุ่นเนี้ยรุ่นนี้ทั้งนั้นเด้อบิ๊ก อาเตอร์ หายไงสะพายไง โอ้ยรุ่นพอดอะ
โอ้ยจับตัวนี้
กุ้งให้ตัวเดียวแน่นะบิ๊กไอ้ตัวเดียว ไอ้ไม่งรอบแล้วนี่ไล่แต่วะ
ไปเราไปต่อกันเลย
ไป
เดี๋ยวมันจะหนาว
เราจะไปต่อกันเลย
รัดตัวนั้นตัวบุกใจห้ามด้วย คุบเราก็ผ่านหัวทักกูไหม
นั่นไงจัดไป
เราต้องซ่องคุ้ม ซ่องเลยคุ้มไปเลย
โอ้กินลมมันชื่นใจจริงๆโอ้มาแล้ว
<laughs> เลยกันต่อเลยกันต่อ
บงนั่ง
เรานักหน้าเขาหาเรือกันแล้วเดินมาได้3 ก้าวจะลงต่อแล้วครับ วันนั้นทำไมเราได้กุ้งกันเยอะจังวะเนาะ
กุ้งเยอะวันนั้นดำตรงนี้ได้เห็นกุ้งว่ะ
ไม่ได้ไป2 โลนึงก็
แต่วันนี้ไม่เห็นเลย นี่ก็เห็นตัวเดียวเนี่ย
ลาทำไมมันกว้างจังวะ
ครับ
พี่นัทจะมาตรงนี้นะพี่นัทเข้าไปนู่นเลยนะ
ครับผม
บริเขา
<laughs>
บริเนี่ยโอ้เต็มเลย
ลงน้ำลงน้ำลงน้ำ บนลิ้น
จ้า
<laughs> ส่งคือไปเบยกันยังโกะ
ผ่านแล้วพลัด
ได้แล้วครับหนึ่งตัว
เฮ้ยไหน
เล็บ
ดูหน่อยดิ
ผ่านเลย
เย็ดหนักบิ๊กอะธรรมดาบอกได้จุ้งเพิ่มละ
โอ้โอ้
จับใส่ถุงสารเข้าให้ มับ
มาเขาให้
ไปต่อไปต่อหมาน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 
ยัง บนนี้
เอาได้ยิงมาแล้วเราเอาหมด
มือนี้ตามวิจุงตัวเดียวเท่านั้นเนี่ย ตามปลาไล่จะมาหันค่อยทัน
ได้ตัวเดียวคือกันแล้ว
นาคบิ๊กได้เพิ่มมาอีกตัวหนึ่งแล้วอีจุ้งน้อย กุ้งแม่น้ำฮะอย่าเรียกว่ากุ้งกล้ามกรามเลยเขาปล่อยในอ่างโคตรใหญ่เลย
โอ้เอารอได้ตกใจหาไว้ยิงอะไรก็ไม่ได้
เหล่านาคนันตวงศ์กับเหล่านาคในแสงสีเป็นไงบ้าง
ได้เหมือนกัน โอ้
ไล่เหล่ากัน3 คนฮะ เฮ้ยได้มาอีกแล้วอีจุ้ง
ยิงจนขาไม้อะไร ไอ้มันนั่นลิ้นดึงเล่นไหม
<laughs> เรายังไม่ลดละความพยายามเพราะเราก็ได้มาปลาและกุ้งมาพอสมควรแล้ว แต่กุ้งวันนี้ไม่ค่อยออกเหรอ
ไม่รู้อ่ะ เห็นเอารถนี่กันผ่านได้ครับ ไอ้ตีเห็นบออยู่แต่พี่ไม่ค่อยเห็น เห็นแล้วไม่พลาดเอายิงอะไรก็ไม่ได้ ยิงพลาดตลอดอ่ะ เล่นรุ่นไปแล้วนะกัน
จาก3 เขี้ยวเหลือ2
เออ
เดี๋ยวฟอนดีๆฟอนดี
เฮ้ยได้วะได้อีกแล้วได้อีกแล้วได้อีกแล้วหมาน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  ได้ปลาสับประหลาดอีกแล้วฮะ
ว่าโหพี่ ครับ
ต้องได้ลูดแหลมมาเลยทีเดียวเชียว โอ
เสียนป้ลา
ได้แบบต่อเนื่อง เซียนประหลาดดิปลากระหิงอ่ะ
โอ้หนอนแอปป้อนอยู่ซื่อเนาะ
โอ้ยังกับปลาไหล
โอ้ โอ้ห่างโพ
เฮ้ยครับผมระวังดิ
มุด มาบเข้าให้ เรียบร้อย
มันจะไหม้ก็ได้บิ๊ก
โอ้ มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้ หากินหมาน่ะ
อ่ะ
<laughs>
ไปครบแล้ว
ทำไมมัน ฮุลักฮุเลจังเกาะเนี้ย
มันลม
เฮ้ย มีกินเถอะนั่นแหละครับ
ปลานิลอีกตัวหนึ่ง
เอ๊ะ
2 นาฬิกาให้ผมหน่อยนี่ โอ้ จะ3 ทุ่มแล้ว เช็ด
มาดู
ธรรมดาบอเนี่ย หากินหมาน่ะโอ้โหประหลาดปลากระทิงปลาบูโอ้ยปลาบูไซส์โคตรใหญ่อ่ะ โอ้ยหมานหมานหมาน
ไม่เลยอ่ะ
นี่ตกปลาโดยเฉพาะเลยเนี่ย โอ้โหจะเหลือหรือเปล่าหุงขนาดนี้แล้วอะ โอ้ได้อีกแล้ว
เดี๋ยวมันเลย
ต้องคนหนุ่มคนนี้กุ้ง
ดูแรงก่อนดูแรงก่อนแรงก่อน
โอ้
วักกูยิงปลา
ไซส์ขนาดนี้นี่โล 350ขายได้เลยนะเนี่ย
ปลาก็มา ยิงกบก็มา ไม่ต้องวะดูเนี่ย
หมาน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 นักบิ๊กอะ
หัวชนกันแล้ว
<laughs> ประหลาดอีกแล้วเหรอ
ใช่
โอ
โอ้
้
บัว
ธรรมดาบอ
บัวน้อย บัวน้อยดิ
เอามาใส่จ้ะ วิธีการใส่
นี่ รูดเอากระแหลมอย่างนี้เลย
ไม่รูดไม่ได้น้องปักมือ
<laughs> เฮียว่าประมาณกี่โลเนี่ย
โหลดได้อยู่
5-6 โลได้อยู่เนาะ ปลาอะไรมันกระโดดขึ้นมานานี่ก่อนนะ <laughs> ประหลาดประหลาด
จับให้จับน้องหน่อยดู น้องหิ้วไปรอเด้อ
จัดไป
เอารถก็อยู่นี่หมดดิ
รถอยู่ข้างบนเนี่ย นาคตีจะลงน้ำต่อฮะ มาอะไรก่อนเนี่ย
เหลือเขา
เรือ กระบะปูนชัดๆอ๋อต่อท่อ
นี่นะ
PVC ไว้ นั่งได้คนเดียวใช่ไหมเนี่ย ยืมก่อนได้ไหมลุงมาดิ โก้ยโก้ย โอ้เขาได้กุ้งกันอีกแล้วอะ
เฮ้ยได้กุ้งพอดีคนละตัว
เฮ้ยได้เพิ่มมาได้เพิ่มมา
สาม
มันหมานมันหมานจัดไป หลังๆมาเริ่มหมานอีจุ้งกันแล้วว่า ไม่ธรรมดานะโอ้ได้อีกไปแล้ว โอ้ยหมาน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  ปางกุ้ง สามคนเขาอะ
ไปแล้วมือ
ไม่โดนเหรอ
ได้บ่
ไล่ไปไล่ไป
เอา เอา
<laughs> เรียบร้อยปะ
หนึ่งตัว
นี่เอ้ยได้อีกแล้ว หลังๆนี่หมานกุ้งจัด <laughs>
เอาเก็บ
โอ้โห เป็นแรงให้คนคนนี้เขาเหนื่อยจริงนะครับคนเนี้ยเขาจะโยนก็โยน โอ้ตัวไม่ค่อยใหญ่มากเท่าไหร่แต่ก็พอได้ใช้ได้ เก็บกัน ลงไปจ้ะ
1 hour later.
จบภารกิจวันนี้แบบสวยๆ โอ้5 ถึง 7 โลสบายๆเลยเนี่ย
เฮียคอนเทนต์นะวางเฮีย วางเฮีย
โอ้สบายหูอีก กุ้งเนาะ
มันมีแต่กุ้ง
กุ้งมาได้วางล่างได้ไล่พอ
นี่ ปลาบูด้วยกุ้งด้วย เราจะทำกัน4 เมนูวันนี้ปิ้งจี่ย่างเผา
เอาให้มันอิ่มไปเลย
ฮะตอนนี้เราก็มาถึงบ้านวังสัมพันธ์กันนะบ้านเฮียตีเนตรแสงสี เดี๋ยวมาดูกัน ไอ้ว่าพวกเราทำดาง ดูก่อน ก็มัดกะไม่เคยเกะเลย
เทเลย
กล้านี่ก่อนไหมไม่ล้างเนี่ย
กล้าเลย
ผลงานของเราวันนี้ฮะแดนโอ้โหหนักอยู่นะ โอ้ยโคตรฟิน มาขอก็ได้ทีเนี่ย โอ้
เหลือบ่
ดู
ฝีมือ
ดูปลาบู ธรรมดาหรือเปล่า นี่กุ้งเนาะ
กุ้ง
ปลานิลก็ได้ ปลากระทิง
โอ้โห
โอ้ยฟิน
แยกกุ้งใส่นั่นเลยนั่นนะ โอ้โห
ดูไซส์ โลนึงโลละ350ได้เลยเนี่ย
ใช่ แยกกุ้งใส่นั่นเลย
เปียกจะกินกุ้งเหรอ
ไอ้ปื๊ดไอ้ปื๊ด
ไอ้ปื๊ดเหรอเออไอ้ปื๊ด
นี่เราแยกกุ้งนะโอ้โห หัวขาดก็มี
เอ้า
ธรรมดาไหมเนี่ย
โอ้
ทำไมมันไม่หุง
ดูเสียบ
เวลารถไฟเปิดมาใส่นี่ เอาจุ้งนี่ละเจอไหมนะ
โอ้ย
เอ้าจะหุงกันนี่นะ ครับ
มีจ้า
ไอ้ปื๊ด ไอ้ปื๊ด ไอ้ปื๊ด
อุ้มมาปั่นนะอุ้มมาเฮียวเฮียวมาก็
ไอ้ปื๊ด
เนาะ
หมดแล้วมั้ง
ไอ้ปื๊ด
เดี๋ยวเขาฟัง
เอาแอร์น้อยมาโชว์ตัวหน่อย
ไอ้ปื๊ด
หมดแล้วมั้งหมดยัง
ไอ้ปื๊ด
หมดแล้ว
โอ้ยยังมีลงเหลืออยู่อ่ะ
หมดแล้วมั้ง โอ้ปลากระทิงเยอะ
ดูปลากระทิงเนี่ย บ้านเราเรียกปลาหลาดเนาะ
อืม
โอ้มีหนามใช่ไหมเนี่ยถึงว่าเฮียตีไม่กล้าจับ
ใช่
มันปาดมือจับไม่ได้
หนามมัน ปลากระทิงบ้านเราเรียกปลาหลาด ดูกุ้งดิ
นี่ นี่นี่
นี่ยังมีอีก โอ้โห โลนึงโลกว่าๆเอ้า ดู
2 โลไป
<laughs> มาคิงอย่างเนาะ เปียก ไม่เคยเห็นกุ้งเหรอ
เปียก
เอาแอนน้อยมาดูสิดูกุ้งสิ จะอีกกุ้งจะจุ้งหรือเปล่าไอ้น้อยอ่ะ หัวหน้าลินปล่อยปลาไปตั้งหลายตัว
สะพายแบบสบายใจไงได้ปลาก็สะพายว่ายไปเรื่อยๆปลาออกจากหูไปหมดเลยโอ้โห อาดเลยเดี๋ยวนี้
เมาตี้ทอว่าป่าเลยเฮีย
เมาเดนเนาะทีมเหมือนกับดาววัดเลย
นี่มันชื่ออะไรก่อนน้องเป้ย
มูมู เอาอีกัสอันนั้นน่ะ
อ๋ออีกัสดิ
นึกว่าหมา
อันนี้มันไปหาอยู่ที่เขตน่ะเหรอ
เออ
นี่ให้ตามหาตั้งนานนะสิ
นี่มา
บ่ได้ให้นะโอ้ย
นี่ไหนมาพอได้ปะ
ไอ้ปื๊ด
ตัวอีอ่ะ โอ้ย
สมกับเป็นวิถีคนดัง
เตะมา
ตีนแตกแล้ว
ส้มก็เป็นลูกอีบีนะเอ้ยเป็นน้องอีบีนะมึงเนี่ย
เป็นอะ
ส่วนคือกันเนี่ย
บอกแกน้ำ
พอใจในผลงานไหมครับนักบิ๊ก
มาให้อายเลยนะ
พอใจครับ
ทำการแบ่งพูดกุ้งกันอยู่
นั่นปิ้งเลยเนี่ยอันนี้แบ่งไว้ไป บ้านคนละ4 ตัวพอกุ้ง
พูดถึงความภาคภูมิใจให้น้องฟังหน่อยดิ
โอ้โหสุดยอดเลยน้องเอ้ยอยากกิน
ได้กุ้ง กี่ตัวนะ
โอ้โห
กุ้งหนึ่งตัว
<laughs> เฮ้ยภูมิใจวะกุ้งหนึ่งตัว
ภูมิใจครับ
<laughs>
ภูมิใจภูมิใจ
ใส่กุ้งก่อน
ลงรอบแรกได้ขึ้นมาฮุลโตอยู่
กะอีฮอแล้วนะรอบแรกอะใช่ปะ
ตู้ดู รอบแรกนะ สี่ตัวเหรอไปบ้าน
เอาไปบ้านบ่คุณหาโตนะมันโตอันไทยคุณนะผู้ยังนอนมา
เอ้ย เปิดก็กินอยู่นี่อยู่โอ้ย
มันกินบ่เบิดหรอ
ธรรมดาบ่ตัวสำนี้เขายังอยู่
เลย โอ้ตายแล้ว <laughs> ยิงฮึกตึ้ม
บัดนี้ฮึกก็ฮึกโดบัดตัวใหญ่ยิงบ่ฮึกก็บ่ฮึกโอ้
บ่ฮึกก็ฮึกเด้อฮึกอันจังหวะบ่ฮึกก็บ่ฮึก
โอ้ยดิตัวสาจังบลาเอ้ย
บ่ รถซีเมนต์นี่แสดง
ให้ยิงตัว
อันแสดงยืดอย่างซะมีเอามา
ให้ยิงตัวมาก็วันนี้ที
แม่พังแล้วเด้อ
โอ้ตายแล้วไปปล่อยในวงบอไป เดี๋ยวบอเดี๋ยว
นี่นะครับเชฟ
ฟินฟินเลยให้บ้านเราอะ อุดมสมบูรณ์ชิบหาย มันยังกระโดดกระเดียกระโตเนี่ย
เดี๋ยวเปล่าไว้ใส่น้ำจิ้มกับผักมาให้ก่อนนะ
ไม่ให้มึงดื้อจริงนะฮะ
เฮ้ยนะ แก้วมันเลยมันมีแก้วนั่นเลย
แก้วยัง
แรงเกินไฟแรงเกินมันไม่มีอิฐบล็อกไงนะ โอ้เป็นซูเซียเนาะ
แก้วอะไรแก้วกาแฟเหรอ
ใส่เลย
นัดผมมีดเลย
ครับ มีดนะฮะ
พาเลย มันติดกันมัน
ใส่ถ้วยมันไม่ฟิน
นี่
โอ้โห
อิฐยายก็ ฟ้าเขาสาปูนต่อเด้อ
นี่
ปิดเลยไม่ถึง
เอา
โน้มไป
เออ ถึง
นี่ เราต้องกินแบบ200 IQ นี่กุ้งย่างกุ้งเผา
ได้แล้วนะ แค่ได้กินก็ กึบก่อนรอแล้วก็แล้ว
ปนินนั้นอ่างหัวคอกับมันหัวสันหรือป่าอันปนินนั้น
กุมคนอย่าง
แต่เบรกไว้เห็นใหญ่กว่าตัวเห็นใหญ่กว่านี้ตึ้มดิ
ทำแล้ว
ใช่ปนินน่ะ อ่ะก็เห็นตัวใหญ่นะ
มันยิงแล้วมันไม่อยู่
มันกดไม่อยู่
แล้วปะบูใหญ่ตัวนั้นเห็นอันเกือบหัน
นี่ไซส์กำลังกินเลยนะ
แต่ยุงก็ตัวใหญ่ไล่อันที่มันนั่นนำมันนั่น
โอ้ฟินครับ
แต่ฟ้าฝนตาปีเอตี้กว่า
<laughs> มาพร้อมแล้ว กุ้งแม่น้ำเผา
เฮ้ย
เยิ้มๆ น้องเป้ย มาเด้อละเอ้ยโอ้ยดี <laughs> เป็นถาดพ่อหนุ่มเอ้ย
เพิ่มเลย
ไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่หรอกแต่เตรียมน้ำจิ้มซีฟู้ดมาแล้วเขามีถ้วยให้เดี๋ยวเขาจะด่าเราอีก <laughs>
อาดก็เห็นเครื่องเดียวก็พอแล้ว
ตอนนี้เลยมาแบะโอ้ยขี้เต็มเลย
มีมันไหม
มันมีดิ
โอ้ยมัน
มีสีส้มเลยเนี่ย
เนื้อแน่นๆ
โอ้โหย คงจะสู้ฟันนะดูอ่ะ
เป้ยมาเด้อลุงเป้ย จุ้ม เป้ยมาจุ่มเลย
จุ้งนะจุ้งนะ จุ้งเป็นๆเลยนะเนี่ย มันไม่ใช่ของสดนะมันของเป็นนะ
มันพอ มันเขาก็ปั่นมาของมันฮะ
จุ้ง
กับน้ำจิ้มซีฟู้ด
มาเลย
จุ่ม จุ่มเต็มที่ไอ้ ปื๊ดหลบไปก่อน ย้อยใส่หัวมึงนะ ดูดูดู
พร้อม
โอ้ก็จะไปอันนูโตะมาประดันเฮินไฮโทรศัพท์ก็ได้ iPhone 14ได้แท้นะ
โอ้ยก็ขอร้องเถินเจ้ายายญาติเก้าอี้กันเถอะ
เอาไปนะ
ไหนพี่ เด้งไหม
โคตรเด้งสู้ฟันอ่ะโคตรหวานอ่ะอ่ะลอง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 
เอวเธอเด้ง
นี่
ลองอ่ะ
กินหัว เอาหัวไหมพอลูกกินโต
บ่เกี่ยวอ่ะ
เอาตัวนี้ก็แล้วกัน
ลูกก็บอกเคยแพ้กุ้งมันจะเคีย ลูกไปกินหัวมันนะ
เลย
มื้อนั้นกินกุ้งที่แม่เอามาหันก็แพ้คือกัน
กุ้งแก้ว
เอาคนเห็นก็เห็น
กุ้งน้อยๆนะ
กุ้งแก้ว
มัน
เอา จัดเลย
โอ้ยมือสั่น
บางได้บ่นะเนี่ย
บ่วางบ่ได้อ่ะ
ลองต้องลอง
จากตีนลูกตีนอีลูน่าตีนแมวตีนหมามันยังเต็มเบิด
อาจารย์มาใช้นั่น
ฮ้อนเอ้า
โอ้โหลองแล้วนะครับโอ้โห
แล้ว
ตกคักตกคักตกคัก
ตก
มันต้องลอง
จัดไป
โอ้
หนักบิ๊ก
กินแบบเคี้ยวซ่าๆครับเคี้ยวซ่าๆหน่อยนึง
เคี้ยวซ่าๆหน่อยนึง
Very good
นะครับ โอ้โหดูเนื้อ
โอ้โหไอร้อนไอร้อนพุ่งขึ้นมาเลย
โอ้โห
เด้งเด้งเด้ง
โอ้ยเดี๋ยว
โอ้ยไอ้หนุ่ม
โอ้ไอ้โหอยู่ไหนอะโอ้โห นี่ครับ
ดูนะครับดูนะครับ แกะนะครับกุ้งนะครับ
แม่อ้อยมาเห็นเด้เนาะ
แกะเป็นตัวนะครับโอ้โหแต่ไม่กินครับเอาให้ลูกสาว
โอ้ ตายแล้ว
โอ้ดีสุดยอดเลย
เป็นพ่อที่ดีจังเนาะ
เนื้อ
พ่อก็กินแต่หัวนี่แหละ
ไหนเอาจิ้มให้น้องหน่อย
โอ้น้ำจิ้มหมดจังวะ
เฮ้ย โอ้ย
จุ่มเลยจุ่มทั้งตัวเลย
บ่ ยานแพ้กุ้ง
แฮะกินเลย
อย่าไปกลัวมันจริง
อร่อยอร่อย นี่ต้องผู้ชายคนนี้
ยกโปครับยกโปครับ
เครื่องดื่มไอคาเนทีน จัดไปโบกนึง ฟิน
A few moments later.
ขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย